ไหนใครว่าเดี๋ยวนี้ขนมไทยหาทานยากบอกเลยว่าไม่ใช่กับที่นี่แน่นอนค่ะนี่คือโบทีคขนมไทย
บอก เพราะ คือ
ร้านขนมไทยเจ้าดังบางแสนศูนย์รวมขนมไทยโบราณและขนมไทยประยุกต์ที่มีให้เลือกเป็นร้อยเมนูเลยค่ะเดินเข้าร้านมากลิ่นขนมก็หอมฟุ้งมาต้อนรับก่อนใครเลยบรรยากาศสุดคลาสสิกอบอุ่นแบบไทยแท้
ศูนย์ ค่ะ บรร
แถมยังมีเครื่องดื่มราคาน่ารักน่ารักให้เลือกอีกเพียบมีเมนูขนมให้เลือกมากมาย
มี
สุดท้ายเลือกไม่ถูกต้องกลับมาเลือกเมนูที่อยู่หน้าปกหรือเรียกว่า
หรือ
signature ของที่นี่เลยชุดแก้วกาหลงที่มีทั้งสำรับเล็กและสำรับวันนี้เรามาทานสองคนเลยเลือกเป็นสำรับเล็กทางร้านพิถีพิถันในการจัดเซตสุดๆแถมยังรักษาความสะอาดขั้นสุดเลยค่ะ
ชุด ใหญ่ ค่ะ สุด
ทางเราขออนุญาตเสริมทับด้วยวุ้นกะทิดอกไม้และตะโก้เผือกรวมแล้วเซตนี้ก็ยังเสิร์ฟพร้อมกับชาร้อนที่สามารถเลือกกลิ่นได้เองขอเป็นชามะลิกลิ่นหอมอ่อนๆแล้วผ่อนคลายเหมือนอยู่ในสวนเลยค่ะ
มิตร เรา ดื่ม
ขนมในชุดเขาก็ให้มาหลายอย่างเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นฝอยทอง
อย่าง
เส้นบางนุ่มหอมไข่แล้วก็หวานกำลังดีเลยนี่ก็คือตะโก้เผือกรวมมิตรที่น่าฉ่ำมากที่ของเขาจะหวานเค็มพอดีแล้วก็ไส้แน่นด้วยตัวนกไส้ไก่แป้งบางนุ่ม
และ หน้ากะ จีบ แป้ง
สอดไส้ไก่แน่นๆ ทานคู่กับพริกสดคือดีมากก็ยังมีเมนูอื่นๆที่น่าทานแล้วก็ไม่ควรพลาดอีกเยอะเลยค่ะ
แล้ว
ใครที่อยากได้ขนมติดไม้ติดมือไปฝากเพื่อนๆหรือญาติผู้ใหญ่ขอแนะนำที่นี่เลยโบทีคขนมไทย
ขอ
มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากๆ ที่ร้านยังมีคลาสสอนทำขนมไทยด้วยนะคะ สามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพได้เลยเหมาะมากๆสำหรับสายขนมตัวจริงพิเศษมากๆสำหรับลูกค้าที่เข้าพักกับมาเทล่าพูลวิลล่าบางแสนส่วนลด
เหมาะ พิ รับ
สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับเมนูชุดแก้วกาหลงแบบสำรับเล็กและสำรับใหญ่ถ้าเป็นลูกค้าที่มาจากโบทีคขนมไทยสามารถนำใบเสร็จไปใช้เป็นส่วนลดที่มาเทล่าพูลวิลล่าบางแสนได้เช่นกันค่ะ
ทั้ง หรือ สาม
ใครที่คิดถึงกลิ่นไอของขนมไทยแบบแท้ๆ ลองแวะมาที่โบทีคขนมไทยกันได้นะคะตั้งอยู่ที่ถนนเลี่ยงหนองมนบางแสน
ร้าน
แล้วจะหลงรักตั้งแต่คำแรกเลยค่ะ
แล้ว